วัดศรีพันต้น เป็นวัดราษฎร์ที่ตั้งอยู่ในตำบลในเวียง อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน วัดนี้มีความสวยงามและมีประวัติความเก่าแก่อีกหนึ่งแห่งในจังหวัดน่าน 123 สร้างขึ้นโดยพญาพันต้น เจ้าผู้ครองนครน่านแห่งราชวงศ์ภูคา ซึ่งครองนครน่านในช่วงพุทธศักราช 1960 ถึง 1969 และใช้ชื่อวัดตามชื่อของพญาพันต้นนั่นเอง บางช่วงสมัยเรียกว่าวัดสลีพันต้น เพราะมีต้นโพใหญ่อยู่ด้านทิศเหนือและทิศใต้ของวัด ปัจจุบันถูกโค่นเพื่อตัดเป็นถนนแล้ว วัดศรีพันต้นมีวิหารหลังใหญ่สีทองอร่าม พร้อมกับประติมากรรมปูนปั้นสุดละเอียดงดงาม ในวิหารหลังนี้มีพุทธประติมากรรมที่น่าสนใจ ถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวน่าน แต่ไม่ได้แวะไปที่วัดศรีพันต้น ตำบลในเวียง อำเภอเมืองน่าน ขอบอกเลยว่าพลาดมาก เพราะวัดศรีพันต้นนับว่าเป็นหนึ่งวัดที่มีความเก่าแก่และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของจังหวัดน่านคือ มีพระวิหารและพระอุโบสถเป็นสีทองทั้งหลัง ทางด้านบริเวณหน้าพระวิหารจะมีรูปปั้นพญานาคเจ็ดเศียรสีทองสวยงาม ซึ่งถือได้ว่าเป็นจุดเด่นของวัดศรีพันต้นกันเลยทีเดียว วัดศรีพันต้นตั้งอยู่ในตำบลในเวียง อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่านสร้างขึ้นโดยพญาพันต้น เจ้าเมืองแห่งราชวงศ์ภูคา โดยชื่อของวัดก็ตั้งตามนามของผู้สร้างนั่นเองค่ะ แต่บางยุคบางสมัยก็เรียกกันว่าวัดสลีพันต้น ซึ่งคำว่าสลีหมายถึงต้นโพนั่นเองค่ะ ซึ่งในอดีตนั้นก็มีต้นโพขนาดใหญ่อยู่ทางด้านเหนือและใต้ของวัดอีกด้วยค่ะ แม้ว่าในปัจจุบันจะถูกโค่นมาเพื่อตัดทำถนนแล้ว ซึ่งวัดศรีพันต้น เคยได้รับพระราชทานวิสุงคามสี เมื่อปีพุทธศักราช 2505 อีกด้วยค่ะ โดยภายในวัดจะมีวิหารที่สวยงดงาม มีสีทองระยิบระยับเป็นประกาย เป็นอีกวัดของน่านที่มีจิตรกรรมปูนปั้นโดดเด่นมากๆ ค่ะ โดยเฉพาะพญานาคเจ็ดเศียรที่เฝ้าบันไดด้านหน้าวิหาร สีทองเหลืองอร่ามค่ะ ส่วนภายในวิหารวัดก็ยังมีภาพเขียนลายเส้นประวัติของพระพุทธเจ้าและประวัติเมืองน่านด้วยค่ะ โดยช่างก็คือชาวน่านนี่เองค่ะ ถือว่าเป็นศิลปะที่นับว่าทรงคุณค่าอย่างมากของน่านเลยค่ะ วัดศรีพันต้น ยังเคยเป็นที่พำนักของหลวงปู่ครูชันทะ อดีตเจ้าอาวาสที่มีวิชารักษาคนป่วยค่ะ เล่ากันว่าเป็นการเป่าคาถาเสกน้ำมนต์และการใช้สมุนไพรพื้นบ้านรักษาร่วมกันด้วยค่ะ โดยเฉพาะโรคกระดูกและแผลอักเสบจากตุ่มฝีหนอง โดยตลอดชีวิตของหลวงปู่ครูบาชันทะ ท่านก็ได้ไปรักษาคนป่วยในโรงพยาบาลน่านเป็นประจำทุกวัน จนถึงแก่มรณภาพเลยค่ะ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้วัดนี้มีชื่อเสียงอีกด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับวัดสวย เมืองน่าน สีทองอร่ามแห่งนี้ เห็นแบบนี้แล้วก็ต้องตามเรามาเที่ยวกันเลยค่ะ วิหารสังฆจายวัดศรีพันต้น ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระกัจจายนเถระ เป็นองค์ที่มีขนาดใหญ่และเก่าแก่ที่สุดของเมืองน่าน มีอายุประมาณ 600 ปี สร้างมาตั้งแต่สมัยพญาพันต้นสร้างวัดแห่งนี้เสร็จ และมีการบูรณะในสมัยเจ้ามหาพรหมสุรธาดา เจ้าครองนครน่านองค์สุดท้าย ในปัจจุบันวัดศรีพันต้นได้มีการจัดงานสักการะพระกัจจายนเถระทุกวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 หรือวันมาฆบูชา และอีกวันคือ 15 ค่ำเดือน 5 ของทุกปี ในปี 2563 วัดศรีพันต้น ตั้งอยู่ที่ถนนเจ้าฟ้าในเวียง อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน 12345 วัดนี้มีประวัติความเก่าแก่และโบสถ์สีทองอร่ามที่สวยงาม ถ้าคุณมีโอกาสไปเยือนวัดศรีพันต้น ควรสัมผัสความงดงามและประวัติความเก่าแก่ของวัดนี้อย่างใกล้ชิด ถ้าคุณต้องการเดินทางไปวัดศรีพันต้นในจังหวัดน่าน นี่คือวิธีการเดินทาง โดยรถยนต์ส่วนตัวจากทางหลวงหมายเลข 101 ถนนยันตรกิจโกศล ให้เลี้ยวขวาที่สี่แยกศรีพันต้น และตรงขึ้นไปจะพบกับวัดศรีพันต้นอยู่ทางขวามือ โดยเครื่องบิน จากกรุงเทพขึ้นเครื่องบินที่สนามบินดอนเมือง หรือสนามบินสุวรรณภูมิ และลงเครื่องที่สนามบินน่าน ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมง วัดศรีพันต้นเป็นที่สวยงามและมีประวัติความเก่าแก่ ควรมาช่วงเวลาตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงวันเพื่อไม่ให้รูปถ่ายหน้าโบสถ์ย้อนแสงสี ขอให้คุณมีประสบการณ์ที่น่าจดจำในการเยือนวัดนี้